สวัสดียามเย็นนะคะ สวัสดีแม่ๆทุกๆท่านเลยนะคะ นี่นะคะแวะมาดูพัฒนาการของน้องเพชรนะคะ อาบน้ำเสร็จตอนเย็นๆนะคะ นี่นะคะ ก็จะอาการก็จะประมาณนี้นะคะร่าเริงมากนะคะ วันนี้นะคะ เอาถูถูถูกันนะคะ <laughs> เป็น หมูชุบแป้งทอดแล้วนะคะ แม่ๆจ๋าดูนะคะดูดูดูท่า ดูเล่นดูเล่นไม่อายแล้วนะคะ นี่นะ กินกล้วยอิ่มนะคะ อาบน้ำเสร็จดูนะคะ มีความสุขนะคะ เล่นใหญ่เลยนะคะ ดูนะคะ <laughs> อุ้ยมีความสุขนะคะ กินอิ่มก็จะร่าเริงประมาณนี้นะคะแม่แม่จ๋า ดูดูคันคัน สงสัยเสานี่จะออก มีตัวอะไรเนาะนะคะเสานี้น้องชอบมากนะคะ ดูดู ถูรอบๆเสาเลยนะคะ เดี๋ยวนี้นะคะ เริ่มกล้าเล่นนะคะ เริ่มกล้าเล่นแล้วดูดูดูหมุนซ้ายหมุนขวา หมุนซ้ายหมุนขวานะคะ ไอ้น้องช้างนะคะ ถ้ากินอิ่มก็จะประมาณนี้นะคะแม่แม่จ๋านะคะ กินอิ่มแล้วก็อาบน้ำนะคะ ก็จะเล่นนะคะ มีความสุขนะคะ ดู หมุนซ้ายหมุนขวา <laughs> สนุกไหมลูกนะคะดูนะคะ <laughs> ได้ทรายเล่นสบายนะคะมีความสุขมาก อาบน้ำเสร็จก็ทาแป้งนะคะ ดูดูดู ตาใสแป้วเลยนะคะ ดู <laughs> ยังไม่อิ่มก็ดูดู มีความสุขนะคะนี่ เล่นเลยเล่นเลยอ่ะ อยากถูถูถูแรงๆลูกถูจะได้หายคันลูกนะคะ วันนี้อยู่กับคุณแม่นะคะ อยู่กับแม่นะแม่ ให้กินกล้วยเสร็จก็อาบน้ำนะคะ อาบน้ำแล้วก็เล่นทรายนะคะ อยู่กับน้องตัวเล็กนี่เหนื่อยทั้งวันเลยนะคะ วันนี้นะคะ <laughs> เดี๋ยวก็ร้องกินกล้วย เดี๋ยวก็ร้องกินกล้วยนะคะ เดี๋ยวนี้เริ่ม สงสัยเริ่มหิวแรงแล้วนะคะแม่แม่จ๋ากินกล้วยเก่งมากนะคะ เดี๋ยวนี้นะคะ เมื่อก่อนนี้ให้เป็นเวลานะคะ เดี๋ยวนี้นะคะ หิวปั๊บก็ร้องเลยนะคะ ให้กินหญ้า ด้วยกิน กล้วยด้วยกินอ้อยด้วยนะคะ ไม่ถึงอันนั้นก็ร้องหิวอีกแล้วนะคะแม่แม่จ๋า หมีแพนด้านะหมีแพนด้านะ นี่อยู่กับพี่เลี้ยงนะคะดูดูดูจะหยอกกันนะคะ หมูน้อยหมูน้อยนะคะหมูน้อยของแม่นะคะจะเป็นหมูน้อยแล้วนะคะ หมูน้อยเริ่มขี้ดื้อแล้วนะคะแม่จ๋าเริ่มซนแล้วนะคะเดี๋ยวนี้นะ <laughs> เริ่มซนแล้วนะคะดูดูดูมาสะกิดอยากกินกล้วยหรือเปล่ากินไปเมื่อกี้เองลูกสะกิดอีกแล้ว ดูมีความสุข ตีหางอย่างนี้มันจะมีเหาหรือเปล่าเนี่ยไม่เดี๋ยววันหลังจะหาเหาให้นะคะดูนะ หางตีอย่างนี้นี่สงสัยนะคะ มีเหากัดหรือเปล่าเนาะนะคะดู ดูดูเดินไปอีกแล้ว <laughs> ตานี่ใสแบ้วนะคะมีความสุขดูดูดู สงสัยต้องไปหาทรายมาถมตรงนี้ให้น้องได้เล่นอุ้ยตุกตาแม่ตุกตาแม่อุ้ย เห็นพี่มะลิเดินนะคะดูนะ <laughs> พี่เลี้ยงก็เดินรอบกกหลักนะ <laughs> เอาออกกำลังกายหน่อยกินอิ่มแล้วอาบน้ำเสร็จออกกำลังกายเอาวิ่ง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  ตอนไหนเนาะจะได้พาน้องออกไปเดินเล่นสักทีนะคะนี่นะอดใจเรานะคะเริ่มชินแล้วนะคะ เดี๋ยวนี้ก็เริ่มพาออกไปข้างนอกนิดนึงนะคะแต่ไม่กล้าพาไปไกลนะคะเพราะน้องยังไม่ได้เข้าโรงเรียนเลยนะคะก็ค่อยเรียนรู้กันไปวันละนิดวันละนิดนะคะ กินหญ้าไหม เดี๋ยวแม่ควานเอาหญ้าให้กิน มาเร็วมาเร็วกินหญ้า ให้พี่มะลิกินด้วย เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวลูกเดี๋ยวเอาพี่มะลิกินด้วย พี่มะลิพี่มะลิ มาเร็วมาเร็วมาเร็ว ดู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 ไปยังแล้ว นี่แม่บอกให้ทางนี้มา ต้องเก่งเลย แหม เล่นเหนื่อยแล้วก็มีหญ้าแล้ว ถึงเวลาป้อนหญ้าให้กินนะคะ วันนี้กินหญ้าเนเปียนะคะ ดูโชว์ตูดโชว์ตูด โชว์ตูดให้แม่แม่ดู สูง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  กินก่อนแหม เอาไหมเอาไหมไม่ให้ไม่ให้ ไม่ให้ไม่ให้ไม่ให้ นะคะ มาปอกหญ้าป้อน น้องเพชรได้นะคะแม่แม่จ๋า แวะมาเอ็นดูนะคะ แวะมาดูความน่ารักนะคะ แวะมาดูพัฒนาการของน้องเพชรพันล้านนะคะ เริ่มร่าเริงแล้วนะคะแม่แม่จ๋านะคะ <laughs> ฝากติดตามนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กด Subscribe ให้กับน้องเพชรพันล้านด้วยนะคะแม่แม่จ๋านะคะ เอา กินไหมกินไหมกินไหม กินไหม กินไหมถู ถู ถูถู ไม่ให้ ไม่ให้ ไม่ให้ดูเสียง จุ๊บจุ๊บหน่อย โอ้ยเคีย โอ้ยไม่แกล้งหรอกไม่แกล้งหรอก ดูท่านะคะแม่แม่จ๋า แวะมาเอ็นดูน้องเพชรได้นะคะ คุณแม่จ๋าสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ เจอกันในคลิปหน้านะคะ คุณแม่จ๋าฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กด Subscribe ให้กับน้องเพชรด้วยนะคะ ฝากน้องเพชรพันล้านนะคะ อยู่ในอ้อมอกอ้อมใจแม่ๆด้วยนะคะ บ๊ายบาย เจอกันในคลิปหน้าค่ะ